ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทย กลับมาเสนอคำภาษาต่างประเทศ ที่ใช้คำไทยแทนได้อีกครั้งค่ะ อย่างที่เราเคยนำเสนอเอาไว้นะคะว่าอาจจะมีคำต่อหลายคำเลยค่ะ ที่เราอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาหรือไม่เคยได้ยินนะคะ ก็ต้องบอกทุกๆคนไว้เหมือนเดิมนะคะว่าทางช่องไม่ได้นำเสนอในเชิงบังคับนะคะว่าจะต้องให้ทุกๆท่านใช้ภาษาสื่อสารตามอย่างภาษาในคลิปนี้ค่ะ เพียงแต่ทางช่องนะคะจึงอยากนำเสนอให้เห็นตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ ให้เป็นการเสริมองค์ความรู้เพิ่มเติมในการจดจำค่ะ ส่วนภาษาที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกๆท่านก็สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสม แล้วก็ตามบริบทของทุกๆท่านทุกๆโอกาสได้เลยค่ะ คำแรกของวันนี้ค่ะ คำว่า brief ตัวอย่างประโยคนะคะ ตอน brief งานพูดอย่างหนึ่ง แต่ตอนงานเสร็จแล้วจะเอาอีกอย่างหนึ่ง ใช้คู่กับคำว่าสรุป เช่น ตอนสรุปงานพูดอย่างหนึ่ง แต่ตอนเสร็จงานแล้วจะเอาอีกอย่างหนึ่ง คำต่อไปค่ะ คำว่า budget ปีนี้กระทรวงศึกษาได้บัดเจ็ตเท่าไหร่เอ่ย คู่กับคำว่า ปีนี้กระทรวงศึกษาได้งบประมาณเท่าไหร่เอ่ย คำว่า budget นะคะ ใช้คู่กับคำว่างบประมาณค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าบอร์ด วันนี้นายมีประชุมบอร์ด คู่กับคำว่า วันนี้นายมีประชุมคณะกรรมการบริหารค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า บอดี้การ์ด ตัวอย่างค่ะ ลุงแถวบ้านฉันใช้บอดี้การ์ดเปลืองมาก คู่กับ ลุงแถวบ้านฉันใช้ผู้คุ้มกันเปลืองมาก คำว่าบอดี้การ์ดค่ะ คู่กับคำว่าผู้คุ้มกัน หรือเราอาจจะใช้คำว่าองครักษ์ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่า บุ๊ก สงกรานต์นี้ท่าทางจะไม่ได้กลับบ้าน เพราะบุ๊กตั๋วเครื่องบินไม่ทัน คู่กับคำว่า สงกรานต์นี้ท่าทางจะไม่ได้กลับบ้าน เพราะสำรองตั๋วเครื่องบินไม่ทัน คำว่าบุ๊กนะคะ คู่กับคำว่าสำรองค่ะ หรือเราอาจจะใช้คำว่าจองก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าบูม ซีรีส์เกาหลีบูมในไทยมาก เพราะบทเขาดี สร้างสรรค์ หาที่ติยาก คู่กับคำว่า ซีรีส์เกาหลีเป็นที่นิยมในไทยมาก เพราะบทเขาดี สร้างสรรค์ หาที่ติยาก คำว่าบูมค่ะ ในภาษาต่างประเทศคู่กับคำว่า เป็นที่นิยมในภาษาไทยค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่าบูธ ปีนี้ผู้ประกอบการไม่ค่อยออกบูธขายสินค้า คู่กับคำว่า ปีนี้ผู้ประกอบการไม่ค่อยมาออกร้านขายสินค้า คำว่าบูธค่ะ คู่กับคำว่า ร้านค้า หรืออาจจะใช้คำว่า ซุ้มก็ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ บอยคอต หลายประเทศพร้อมใจกันบอยคอตรัสเซีย กับคำว่า หลายประเทศพร้อมใจกันคว่ำบาตรรัสเซียค่ะ คำว่าบอยคอตคู่กับคำว่า คว่ำบาตร คำต่อไปค่ะ แบรนด์เนม บางคนชอบไปค่อนแคะคนใช้ของแบรนด์เนม ซึ่งผมไม่ค่อยเข้าใจว่าไปยุ่งอะไรกับเขานักหนา คู่กับคำว่า บางคนชอบไปค่อนแคะคนใช้ของมีชื่อเสียง ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าจะไปยุ่งอะไรนักหนา คำว่าแบรนด์เนมค่ะ คู่กับคำว่ามีชื่อเสียง ต่อไปค่ะ คำว่า built in บ้านหลังนี้มีเครื่องเรือนแบบ built in ทั้งหมด คู่กับคำว่า บ้านหลังนี้มีเครื่องเรือนแบบติดผนังทั้งหมด อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ กับคำว่า built in กล้องรุ่นนี้มีอุปกรณ์วัดแสง built in คำว่า built in คำนี้ค่ะจะคู่กับ กล้องรุ่นนี้มีอุปกรณ์วัดแสงในตัว คำว่า built in อันนี้นะคะ ก็จะคู่กับคำว่าในตัวค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าแคมป์ ฉันโดนตะขาบกัด เพราะฉันชอบไปตั้งแคมป์ กับคำว่า ฉันโดนตะขาบกัด เพราะฉันชอบไปตั้งค่ายพักแรม คำว่าแคมป์ในที่นี้นะคะ ก็จะคู่กับคำว่า ค่ายพักแรมค่ะ คำต่อไปค่ะ แคมปัส มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีหลายแคมปัส กับคำว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีหลายวิทยาเขต คำว่าแคมปัสค่ะ กับคำว่าวิทยาเขต ต่อไปค่ะ แคนดิเดต ว่าที่แคนดิเดตนายกอบต.ที่กำลังเป็นข่าว ท้าให้เหยื่อสาบาน แทนที่จะพิสูจน์ด้วยวิธีที่ควรทำ คู่กับคำว่า ว่าที่ผู้สมัครนายกอบต.ที่กำลังเป็นข่าว ท้าให้เหยื่อสาบาน แทนที่จะพิสูจน์ด้วยวิธีที่ควรทำ คำว่าแคนดิเดตในที่นี้ค่ะ คู่กับคำว่าผู้สมัครค่ะ หรืออาจจะใช้คำว่าผู้แข่งขันก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าแคนทีน ท่านประธานออกกฎใหม่ ไม่อนุญาตให้นักเรียนนั่งทำการบ้านในแคนทีน กับท่านประธานออกกฎใหม่ ไม่อนุญาตให้นักเรียนนั่งทำการบ้านในโรงอาหาร คำว่าแคนทีนค่ะ ก็จะคู่กับคำว่าโรงอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าแคร์ ตัวอย่างค่ะ หนูไม่แคร์ กับคำว่าหนูไม่สนใจ คำว่าแคร์ค่ะ คู่กับคำว่าสนใจ หรืออาจจะใช้คำว่าใส่ใจแทนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าแคส ขิมแคสมาหลายที่แต่ยังไม่ได้งาน กับคำว่า ขิมทดลองแสดงมาหลายที่แต่ยังไม่ได้งาน คำว่าแคสในที่นี้นะคะ หมายถึงทดลองแสดงค่ะ คำต่อไปนะคะ character เขามี character เหมือนผู้ร้ายในละคร กับคำว่า เขามีบุคลิกเหมือนผู้ร้ายในละคร คำว่า character นะคะ คู่กับคำว่าบุคลิกค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะกับคำว่า character ค่ะ ฉันไม่ชอบคนที่มี character แบบนี้ กับคำว่า ฉันไม่ชอบคนที่มีนิสัยแบบนี้ค่ะ คำว่า character อันนี้นะคะ จะคู่กับคำว่านิสัยค่ะ และอีกอันนึงนะคะ character นวนิยายสมัยนี้สร้างสรรค์ character ให้หลากหลายมากขึ้น กับคำว่า นวนิยายสมัยนี้สร้างสรรค์ตัวละครให้หลากหลายมากขึ้น คำว่า character อันนี้ค่ะ คู่กับคำว่าตัวละคร คำว่าชาร์จ ร้านนี้ชาร์จค่าบริการแพงมาก กับคำว่า ร้านนี้คิดราคาค่าบริการแพงมาก คำว่าชาร์จค่ะ คู่กับคำว่าคิดราคา ตัวอย่างคำว่าชาร์จค่ะ เมื่อผู้กระทำผิดกฎจราจรเผลอ ตำรวจก็เข้าชาร์จด้วยความรวดเร็ว กับคำว่า เมื่อผู้กระทำผิดกฎจราจรเผลอ ตำรวจก็พุ่งเข้าใส่ด้วยความรวดเร็ว ต่อไปค่ะ คำว่าเช็คอิน คุณตู่เช็คอินที่โรงแรมนี้เมื่อบ่ายโมง กับคำว่าคุณตู่แจ้งเข้าที่โรงแรมนี้เมื่อบ่ายโมง คำว่าเช็คอินนะคะ คู่กับคำว่าแจ้งเข้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศ บางคำนะคะก็สามารถใช้คำไทยแทนได้เลยค่ะ บางคำก็เป็นคำทับศัพท์ที่พูดเหมือนกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับช่องคำไทยไทย ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ